เสียงเพลงที่มาก
<laughs>
แล้วนะจ๊ะ
บูธใหญ่มากเลยเบลเพิ่งเห็นว่าแบบปุ๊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 บล้อมหมดเลย
ใช่อ้อมหมดเปล่า
<laughs>
เข้าเรื่องเลยเนาะ ขอเข้าเรื่องเลยนะ
ค่ะ
สาว36 ขวบ เป็นไงบ้าง
Happy Birthday <laughs> ค่ะ
Happy birthday นะเบลล่าเป็นไงบ้างคะวันเกิดที่ผ่านมา
ล่ะ
เป็นยังไงบ้างก็ง่ายๆอะค่ะ ก็มีคาราโอเกะกันที่บ้านอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆกับครอบครัวคนที่สนิท
เออ
แค่นั้นเองใช่แต่ว่าปีเนี้ยคืออยู่ไทยใช่ไหมคะก็เลยเหมือนได้เจอเพื่อนหลากหลายกลุ่มมากก็เลยแบบเออได้ออกไปเจอตั้งแต่เพื่อนมัธยมเพื่อนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงเพื่อนเบลที่อยู่ต่างประเทศก็กลับไทยมาอีกก็เป็น
อืม
วันเกิดและปีใหม่ที่ busy มากค่ะ
เรียกว่าสมความตั้งใจของเราอย่างร้องคาราโอเกะที่เราบอกว่าเราต้องไปซื้อคาราโอเกะใหม่เลย
ฉ่ำๆเลยแหละใช่มีพี่ก้องห้วยไร่มาช่วยเปิดฟลอร์ให้ก่อนเลยมาช่วยแบบเจิมไมค์ให้ก่อนเลยค่ะ
<laughs> เออ เออใครเป็นต้นเสียงส่วนใหญ่แล้ว
ต้นเสียง
นักร้องนำนักร้อง
นักร้องนำ
สลับสลับกัน <laughs> แม่เบลก็มีนะเขาก็จะมีเพลงประจำของ
เออ
อ๋
เขาค่ะ
เออแต่ก็สนุกเป็นปีที่ดี
อ
ก็ใช่เป็นปีที่เหมือนมันเขาเรียกว่าความสุขแบบ
ที่สุด
ง่ายๆอ่ะเออแต่มันแบบเออมันอิ่มใจดีอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นปี
เป็นเพราะด้วยความที่เราโตขึ้นด้วยไหมมันก็เรียบง่ายแบบว่าไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ใช่ก็อะไรอะไรง่ายๆไปก่อนอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วคือเหมือนวันเกิดมันก็เอาจริงๆมันก็เป็นอีกหนึ่งวันอ่ะใช่ค่ะก็ไม่ได้ให้เขาเรียกว่า ความ สำคัญเป็นพิเศษขนาดนั้นละกันเออสำหรับเบลอ่ะ
แล้วมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมชิ้นใหญ่หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีมีเครื่องคาราโอเกะ
นั่น
แค่ร้อง
มีแค่
แหละคือของ
คาราโอเกะอย่าง
นั้น
ขวัญ
เดียว
ใช่
โอ้ยดู
อันนี้คือของขวัญปีนี้คือการได้ร้องคาราโอเกะ
เออ
<laughs> ค่ะ
เป็นของขวัญทุกคนด้วยไม่ใช่แค่ของเรา
ใช่แต่ก็รู้สึกดีไงที่เออแบบเหมือนคนรอบข้างก็มามีความสุขกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เอาเรารู้สึกไงบ้างผ่านมา31 36 ขวบแล้วว่าเออชีวิตเราแบบรีวิวหน่อยซิ
มี
mid life เนาะ <laughs> เออก็จะมีแบบเหมือนตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองค่ะคือปกติก็จะเอ้ยทำงานทำงานอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าเหมือนปีนี้ตั้งใจมีเป้าหมายให้ตัวเองในเรื่องสุขภาพอยากจะแบบเหมือน
เรื่องสุขภาพ
เรื่องสุขภาพใช่ค่ะอยากจะแบบมีสุขภาพที่ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอย่างเงี้ยอยากจะแบบมาซีเรียสเรื่องการดูแลตัวเองมากขึ้น
เป็นเพราะที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรให้เป็นกังวลหรือเปล่าปีนี้เราเลยขอแบบเน้นเรื่องนี้เลย
ไม่ได้มีอะไรที่เป็นกังวลค่ะแต่ว่าคือด้วยความที่เราทำงานหนักมาหลายปีอ่ะหลายปีมากๆแล้วแล้วก็เออ ตอนนี้เราอยากจะปรับไลฟ์สไตล์ให้มันแบบ healthy มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ36 ขวบอะไรที่ได้ไปต่อในวัย36 ขวบของเบลล่า
อะไรที่ได้ไปต่อกับเที่ยว <laughs> เข้ากับงาน เที่ยวแน่นอนเป็นคนชอบเที่ยวมากอะค่ะมันรู้สึกแบบเออได้ชาร์จพลังอย่างเงี้ยออกกำลังกายได้ไปต่อแน่นอนค่ะการกินข้าวกล้องได้ไปต่อแน่นอน
อ่า
ถือว่าช่วงนี้พี่เบลล่าเที่ยวมากขึ้นไหมพี่แบบทุกวันเนี้ยแบบเที่ยวมาก
เออ
ก็เดินทางค่อนข้างเยอะค่ะเออ
ขึ้นไหม
เมื่อก่อนก็จะเป็นได้สักปีละทริปสองทริปแต่หลังๆมามันมีงานด้วยที่ไปถ่ายต่างประเทศไปมีงานต่างประเทศอย่างเงี้ยมันก็เลยได้เดินทางค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม อืมปีใหม่เหรอครับ
เป็นเพราะ
ปีใหม่ที่ผ่านมา
ปีใหม่ที่ผ่านมาไม่ได้ไปไหนอยู่นี่แต่ว่า
<chuckles>
ก็เลยเลือกเที่ยวก่อน
อ่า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 
ก่อนปีใหม่ค่ะเพราะว่าได้รู้แล้วว่าอ๋อเที่ยวไม่ตรงเทศกาลนี่โหสบายเนาะคนน้อยอย่างเงี้ย
เออ แต่
อย่างวันเกิดที่ผ่านมาก็เห็นคุณวิวนะ
เห็นไหม
เออแบบมีคนแซวเยอะเลยว่าแบบช็อตที่เขาตาหวานแบบว่า
เออ
ละมุนมากอะไรเงี้ยละลาย
เสี้ยววิ <laughs> เป็นเสี้ยววิเลย
เซียววีชาวเน็ตจำได้
ค่ะ
สายตาคือละมุนมาก
เอ่มความจริงอะคือถ้าเป็นวิดีโอก็ปกติแหละเออค่ะ
อ่า คนเขาแคป
<laughs> ใช่ค่ะ
ปกติแล้วก็สายตาเขาเวลาเขามองเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วไหมหวาน
เออ
ไม่หรอกแปลว่าตาเขามีความเหมือนเขาเรียกว่าตาละมุนเนาะเอออยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ว่าเขาจะมองใครไม่ใช่แต่กับเบลคนเดียว
หวาน อ่า
ชาวเน็ตบอกชาวเน็ตแซวว่าสายตาคลั่งรัก
อ่า
<laughs> ไม่คลั่งแล้วค่ะ
เพราะแบบเหมือนสายตาแบบเออสายตาก็คือมีแค่เบลล่าแหละในนั้นน่ะ
ก็ชาวเน็ตไงชาวเน็ตชอบแต่งนิยายใช่
โอ้ย
ไม่แล้วตัวเราไม่ได้มองว่าเราคลั่งรักบ้างเหรอพี่หรือว่ายังไง
มองว่าคลั่งรักหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ไม่อะก็เฉยๆอะก็ปกติปกติค่ะ
ก็หวานหวานกันอยู่เลยอ่า
แล้วเราแพ้สายตานี้ไหมล่ะสายตานี้เนี่ยเวลาปุ๊บ
เออ เออ
อ่า
ไม่แพ้
ไม่แพ้
เอ้ยเราชอบ
ชนะ
ชนะเฉย
แบบดุๆเหรอ
แสดงว่าเขาแพ้
เขาแพ้เราเหรอ
สายตาเราใช่ไหม
ต่างคนต่างชนะได้ไหม
เออ
เออ
เคยแข่งจ้องตากันไหมพี่เบล
อันนี้
เออ
ไม่เคยค่ะ
หรือว่าเขาก็อยากจ้องตาเราแหละแต่เราแบบไม่สบตาเขาหรือ
เออ
โอ้ยไม่เลยไม่เลยเอ้ยเดี๋ยวนะเรื่องนี้มันยาวไปถึงนั้นได้ยังไงอะ
เปล่า เพราะช็อตนั้นมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นไวรัลไงเขาก็
เออ
อืม
แชร์กันแล้วก็แบบโอ้ตายแล้วอยากให้มีคนมามองแบบนี้บ้างอะไรแบบนี้
คือมันเป็น moment วันเกิดด้วยล่ะค่ะแล้วทุกคนน่ะกำลังโฟกัสมาที่เราไงแล้วรวมถึงแบบทุกคนในโต๊ะด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า จริงๆมีของขวัญพิเศษอะไรให้เราไหมคุณ
เออ
อ่า
มิน
เขามีแบบ
นิดนิดหน่อยหน่อยมีนิดหน่อย
ตรงใจเราไหมพี่เบลของขวัญที่เขาแบบ
ก็น่ารักดีค่ะ
เป็น
ชิ้นเดียวในโลก
ไม่ขนาดนั้น
เออ
<laughs> แต่เป็นอะไรที่เหมือนแบบได้ใช้ อยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยเป็นแบบสร้อยคอเล็กๆอะไรเงี้ย
เออ
อันนี้คือเราเป็นคนบอกเขาหรือว่าเขารู้ใจเรา
ไม่ได้บอกค่ะ
อ๋อแต่ว่าเขารู้ใจเราเลยว่าแบบเฮ้ยเบลล่าต้องอยากได้สร้อย สิ่งนี้แหละ
แปลว่าเขาค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่อยๆเรียนรู้อ่ะว่าเออแบบ เออเราชอบอะไรหรือว่าเราใส่อะไรแล้วแบบดูเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วปกติใส่บ่อยไหมพอได้มาแล้วใส่บ่อย
ใส่ฉ่ำ
อ่า
แล้วเวลาไม่ใส่เขาถามไหมเวลาไม่ใส่เขาถามเอ้ยทำไมวันนี้ไม่ใส่
ไม่ถามแต่พอเรารีบใส่เขาแซว
อ่า
ใส่บ่อยเลยนะ
กลายเป็นเส้นโปรดเลยไหม กลายเป็นเส้นโปรดของเราเลย
คือมันเป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ได้ง่ายๆทุกๆวันด้วยแหละค่ะ ก็เลยแบบเขาเห็นเรายังเราแบบไม่ค่อยได้ใส่หรือไม่มี
เออ
มีตัวอักษรไหมอักษรอะไรไหมวีตัววีเหรอ
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่ดู ธรรมดาตีธรรมดา
ไม่มีไม่มี
ปีนี้ให้เป็นสร้อยคอปีไหนจะเป็นแหวนน่ะ
เออ
เออ
ต้องไปถามเจ้าตัวเองนะคะ
ว้า
พามาออกงานหน่อยสิ
มีโอกาสไหมคะที่พี่นักข่าวมีโอกาสได้เห็น
จะได้สัมภาษณ์
อยากสัมภาษณ์คู่อ่ะ
พี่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 ต้องภาวนาค่ะ
โอ้โห
อะไรนะ
พี่พี่ต้องไหว้พระภาวนานะ
คนเขาก็เชียร์กันเยอะไงว่าเหมาะสมกันเหลือเกินคู่
แสดงว่า
อื
นี้
ม
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
เรารู้ไหมว่าคนลุ้นกับคู่เราอะไรแบบนี้
คือก็พอเห็นอยู่ค่ะแต่ก็มันก็ต้องใช้เวล
เออ
เออ
า
แรงเชียร์มันมีผลมากน้อยแค่ไหนอะคะ แรงเชียร์จากทุกคน
แรงเชียร์ก็เป็นกำลังใจ แต่ยังไงสุดท้ายแล้วมันก็คือคนสองคนนั่นแหละที่ จะเข้าใจกันได้แบบหรือว่าลงเอยกันได้แค่ไหนอืม
แล้วจริงตัวเบลแบบมองไว้ยังไงบ้างเราอยากเป็นเจ้าสาวเมื่อไหร่อะไรแบบนี้
ขนาดมองไว้
คือมันเคยมองอะค่ะแต่ว่าทีเนี้ย เรารู้สึกว่าการที่เราจำกัดในเรื่องของเวลามันก็เหมือนเป็นการปิดกั้นตัวเองเหมือนกันฉะนั้นคือแปลว่าก็มีความสุขเก็บเกี่ยวความสุขในปัจจุบันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะแสดงว่าพูดง่ายๆคือเรายังไม่ได้เห็นภาพตัวเองกับการเป็นเจ้าสาวณตอนนี้
อืม โอ้ ไม่เห็นยังไม่เห็นค่ะ
แล้วพี่วินเขามีแบบแก๊บๆบ้างไหมผู้ชายไงบางทีก็อาจจะอยาก แต่งงานหรือเปล่า
ไม่มี ยังไม่มีค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่พร้อมด้วยใช่ไหมคะ
มันก็ไม่ใช่คำนั้นอีกอะ
อ่า
ถ้าคำว่าไม่พร้อมในที่นี้หมายถึงว่ามันอาจจะมีอะไรที่ยังต้องปรับจูนกันละมั้งอืมให้แบบเข้าใจกันมากขึ้น
เออ อืม
รู้จักกันดีมากขึ้นอย่างเงี้ย
หรืออาจจะต้องลองให้เราขยายโกดังสินค้าเราใหญ่ขึ้นไปอีก
เออต้องให้แบบธุรกิจเราแบบโอ้โหแข็งแรงมากกว่านี้
ความจริงมันควบคู่กันได้คุณแม่
เออ
<laughs> ที่จริงแล้วอะ
เออ
ขอเรื่อง ธุรกิจได้ไหม
อ่า
อ่า
ธุรกิจ
หรือว่าจะ เป็นยังไงบ้าง feedback
feedback ดีมากค่ะใกล้จะแสนห่อแล้ว
เออเนี่ยแหละ
สำหรับมาซิสค่ะส่วน ยาดมหทัยเฮิร์บก็เดี๋ยวจะมีอีเวนต์นะคะประมาณ
ค่ะ
ปลายปลายกุมภาค่ะยังไงเดี๋ยวจะเชิญพี่ๆไปร่วมอีเวนต์ด้วยนะคะก็ตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าเซตระบบกันอยู่ค่ะตอนนี้ที่ขายอยู่ก็จะเป็นแบบออนไลน์แล้วก็
ได้เลย
เราปรับสูตรปรับอะไรกันอยู่ค่ะ
อย่างพอผลตอบรับมันดีอย่างเงี้ยมันหายเหนื่อยไหมแบบว่าแบบหายเหนื่อยหายกดดันอะไรอย่างเงี้ยไหมแบบ
ก็มันเป็นอะไรที่ใจฟูมากค่ะ เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจเนาะแล้วก็อยากให้คนได้ใช้เหมือนของที่เราคัดมาให้ดีจริง ๆ อย่างเงี้ยเราแบบเราเลือกสเปคอะไรให้ทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือมันก็ยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี line product อื่น ๆ ที่ตามมาอีก
เออ
นี่ก็แบบเหมือนเพิ่งไปประชุมกันมาวางแผนมาทั้งปีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อีกหนึ่งอย่างแบบว่าเหมือนพี่เบลล่าคือสนุกกับการไลฟ์ขายมาก
เออไลฟ์ TikTok เลื่อน
เนี่ย
TikTok แล้วเจอไม่ได้ไลฟ์คุย
เออ
เป็นแบบอะไรใหม่ๆอ่ะเบ
ใด
เออ
ลก็ยังต้องเรียนรู้อยู่เลยอะค่ะ เพราะว่าเนาะสมัยนี้ ค่ะ มันก็จะต้องแบบ เออ
หรือว่าเราอยากคุยกับเป็นเพราะเราอยากคุยกับลูกค้าเองด้วยไหมจะได้แบบคุยกับลูกค้าด้วยตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจอย
พูดคุยผ่านไลฟ์ คือเบลอะยังไม่ถนัดในการฉายเดี่ยว
เออก็เลยต้องมี
เออเบลแต่เบลอาจจะชอบร่วมอย่าแบบชอบร่วมกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างพี่ก้อง
เดี๋ยวขอฝึกไหมคะขอฝึกก่อนแป๊บนึง
อืมพี่ก้องพี่เบลเขาได้มีแนะนำอะไรเราไหม
ก็เขาไลฟ์ให้ดูเลยเขาไลฟ์ขายผ้าอนามัยให้เบลเลยโอ้แบบโอ้
ๆเออ
energy ดีมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ สินค้าเดี๋ยวมีอีกมีแบบ
โอ้ย
สินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
อ่า
ค่ะ อันนี้คือเพราะว่าทำบริษัทเดียวกับที่ทำมาซิสด้วย
ค่ะ
แล้วก็ทำเดี๋ยวสินค้าสัตว์เลี้ยงกำลังจะตามมา มีโจสบานอฟฟี่ที่ทำร้านอยู่ที่ ทรงวาดนะคะ ก็น่าจะเสร็จประมาณสิ้นเดือนกุมภามีนาประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
ฝากด้วยอุ้ยเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่ง
เออมาเลยมาเลย
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งค่ะ ก็ทำกับ
ซีโอสาว
CEO สาวอีกท่านหนึ่งค่ะ
เออ
เออ
ซึ่งเดี๋ยวใกล้จะเปิดตัวแล้ว
ไม่แล้ว
อ่า
ฝากทุกธุรกิจของนักแสดงที่ทำธุรกิจได้นิดหน่อย
อยาก
โอ้โห
ด้วยนะ
แต่หลายตัว
แล้ว
<laughs> ใจแต่หลายตัว
อุ้ยเยอะขนาดนี้มีเวลารับงานแสดงเหรอคะ
พรุ่งนี้มีเปิดกล้อง
โอ้โห
มีเปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่
โอ้โห
ฝาก
อืม
ติดตามด้วย
แต่ไม่ถึงกับแบบผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจแล้วแล้วแบบ
เออ
CEO
เพลาๆงานวงการบันเทิงลงใช่ไหม
เออ
ก็นี่ไงก็ยังมีโปรเจกต์อยู่ค่ะ
อ่า
เพราะเราก็มีที่ปรึกษาที่ดี
ใช่
แล้วความรู้สึกการที่เราเป็น CEO มันเป็นยังไงบ้างครับพี่เบลตอนนี้
เออ
มันก็ใหม่มากเหมือนกัน คือเราต้องตัดสินใจทุกขั้นตอนรับรู้แบบทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เรื่องการเซตระบบการทำงานกับคนที่หลากหลายอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอะไรที่ต้องเรียนรู้ขึ้นเยอะ
อ่า
อันเนี้ยมันเป็นอีกหนึ่งอย่างด้วยที่ทำให้เบลรู้สึกว่าเบลถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่จะต้องทำอะไรใหม่ ๆ บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบได้มีโอกาสทำธุรกิจ แต่ทีนี้พอทำก็คือมาพร้อมกันหลายตัวมากเลยค่ะ
อย่างเวิร์คพอยต์ของพี่เบลค่ะทำไมถึงแบบว่าแบบจริงจังทางด้านของธุรกิจมากในช่วงนี้ในปีนี้ค่ะ
เบลว่ามันเป็นเหมือน โชคชะตาเหรอ คือมันมีสิ่งที่เบลก็อยากทำแล้วเบลก็ได้ไปเจอกับ partner ที่เอ้ยอันนี้เขามีอันนี้ที่น่าสนใจมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยเหมือน เออมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราผลัดมานานแล้ว แล้วก็เออวันนี้ถึงเวลาได้ทำแล้วค่ะ
แต่ก็แสดงว่าแฟนๆก็ยังมีโอกาสได้เห็นผลงานแบบผลงานการแสดงของพี่เบลอยู่ดี
ยังได้เห็นค่ะปีนี้มีค่ะ
เอาไปถึงก็รอติดตาม
เราติดตาม
เราติดตามนะคะ
โอเค
โอเคค่ะเก่งมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอที่เกิดหน่อยนะจ๊ะ